ค่ะเราไปติดตามการต้อนรับกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ จังหวัดมหาสารคามค่ะต้อนรับกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนณจังหวัดขอนแก่นและคณะในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะและหารือความร่วมมือไทยจีนค่ะ นายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามให้การต้อนรับนางหลิวหงเหมยกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนณจังหวัดขอนแก่นในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะและหารือความร่วมมือไทยจีนโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนภาคเอกชนร่วมให้การต้อนรับและหารือความร่วมมือด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมการค้าการลงทุนการศึกษาเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยจีนไทยและจีนนะคะโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะให้การต้อนรับพร้อมทั้งบรรยายสรุปภาพรวมของจังหวัดมหาสารคามทั้งในด้านการค้าการลงทุนการเกษตรการศึกษาและการท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะนางหลิวหงเหมยกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนณจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีค่ะในการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนและไทยซึ่งไทยและจีนค่ะมีความสัมพันธ์อันดีในทุกด้านรวมถึงการค้าการลงทุนการศึกษาและวัฒนธรรมค่ะซึ่งเมื่อเร็วๆนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการค่ะซึ่งประมุขของทั้งสองประเทศก็ได้บรรลุความเห็นร่วมกันเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์และความร่วมมือในทั่วทุกด้านให้สนิทแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะโดยการพัฒนาและความร่วมมือของไทยและจีนที่มีมิตรภาพที่ดีด้วยกันมาตลอดบริษัทของประเทศจีนที่มาลงทุนในภาคอีสานค่ะยังคงมีความต้องการแรงงานที่สามารถพูดไทยและมีทักษะภาษาจีนก็จะสามารถต่อยอดในด้านตลาดแรงงานสามารถประกอบอาชีพได้ค่ะและที่สำคัญนะคะก็จะเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีของของไทยและจีนให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะ